เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Code X นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซื้อสคริปต์ของค่าย Code X นะครับว่าซื้อยังไงและใช้งานยังไงบ้างนะครับ ว่าเราต้องทำยังไงถึงจะซื้อได้แล้วก็มีวิธีเอาสคริปต์ยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะมาสอนแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้า Discord นะครับ ให้ท่านเนี่ยกดเข้า Discord มาก่อนนะครับลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สามารถเข้ามาเลยได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจอยากจะซื้อสคริปต์นะครับ ให้ท่านไปที่ห้องhow to buy นะครับ หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีลิงก์ของเว็บไซต์ของ Code X นะครับเนี่ยสามารถที่จะก๊อปแล้วก็มาวางได้เลยนะครับ แล้วพอเข้ามานะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Code X Store นะครับ วิธีซื้อนะครับจะใช้เป็นซองอังเปาของ True Money Wallet นะครับผมให้ท่านเนี่ยสร้างซองมูลค่า 300 บาทขึ้นมาเนี่ยครับ1ซองนะครับ เพื่อมาใช้ในการซื้อนะครับผม หลังจากที่เราทำการเข้ามาที่เว็บแล้วนะครับ ให้ท่านมาตรงสมัครสมาชิกสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็อีเมลของท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมัครให้ดูแล้วกันนะครับผม ผมจะลองสมัครให้ท่านดูนะครับ อีเมลนะครับก็คืออีเมลของท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะเป็นอีเมลอะไรก็ตามแต่นะครับ โอเค กดติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับผม แล้วกดสมัครสมาชิกครับ ตอนนี้ก็สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็คือเอารหัสที่เราสมัครไว้เมื่อกี้นะครับ เอามาใส่ช่องนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมี reCAPTCHA ให้กดท่านก็กดไปเลยนะครับ โอเค เราก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะ ต่อไปนะครับ ให้ท่านมากดที่เติมเงินก่อนนะครับ สคริปต์เนี่ยราคาอยู่ที่ 300 บาทนะครับ 300 บาทท่านจะได้เกมอะไรบ้างนะครับ 300 บาท ท่านจะได้สามารถดูเกมได้ตรงห้อง status ตรงนี้ก็ได้นะครับ ท่านจะได้ Anime Adventure นะครับ Anime Dimension นะครับ Combat Warrior ครับ Pet X Simulator นะครับ แล้วก็ Deepwoken นะครับ ท่านจะได้ทั้งหมด 5 เกมเลยนะครับ 1 คีย์ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแยกนะครับผม และก็เกมอื่นๆที่จะมาในอนาคตท่านก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้ออีกนะครับผม รองรับตัวรัน SnapX แล้วก็ KINL นะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ กดตรงเติมเงินตรงนี้นะครับ แล้วท่านก็ ใส่ลิงก์ซองอังเปาของท่านลงไปนะครับ ก็คือสร้างซองอังเปาใน True Money Wallet ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่มูลค่าเนี่ย300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ซองอังเปาของผมเข้าไปนะครับ ผมจะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วผมจะกดเติมเงินนี่นะครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณได้เติมเงินจำนวน 300 บาทแล้วนะครับผม แค่นี้นะครับ หลังจากท่านเนี่ยทำการเติมเงินแล้วนะครับ มาที่กดหน้าบริการนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสคริปต์อันนี้นะครับผม ท่านก็กดสั่งซื้อตรงนี้นะครับผม เลือกเป็น 1 อันนะครับ แล้วก็ซื้อได้เลย อ่ะมันจะบอกว่าให้เช็คในประวัตินะครับ อันนี้คือซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ มันจะเด้งมาหน้าประวัติอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่เด้งมาก็กดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจะเห็นตรงคำว่ารายละเอียดนะครับ นี่คือ key ของท่านนะครับ key ของท่านคืออันนี้นะครับ วิธีเอา key นี้ไปใช้ก็คือก๊อปมาครับ ก๊อปมาจากนั้นไปที่ห้อง bot command ใน Discord นะครับ เข้า Discord มาก่อนนะ แล้วก็มาที่ห้อง bot command ตรงนี้นะครับ พิมพ์ทับ redeem นะครับ ทับ redeem พิมพ์แค่ 2 ตัวนี้ครับ มันจะขึ้นมาให้เลยนี่ครับ ทับ redeem แล้วกด enter ครับ จากนั้นเราจะใส่ key ตัวนี้เข้าไปนะครับ ใส่ไปแบบนี้ แล้วท่านกด enter 1ครั้งครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นว่าสำเร็จยืนยันการใช้ key แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ วิธีเอาสคริปต์นะครับ ให้ท่านพิมพ์ทับสคริปต์นะครับ แบบนี้นะครับ ทับสคริปต์แล้วกด enter ไปแบบนี้นะครับ นี่คือสคริปต์ของท่านนะครับ ท่านก็สามารถจะเอาไปรันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาไปทดสอบรันให้ท่านดูนะครับ ผมจะลองรันเป็น map อะไรดีครับ จะลองรันเป็น Pet X แล้วกันนะครับผม โอเคแล้วผมจะเข้าไปรันให้ดูนะครับ ก็ ถ้าท่านไหนที่ต้องการย้ายเครื่องหรือว่าแบบสคริปต์เนี่ยเวลารันไปแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องนั้นอุ้ยขอโทษครับเสียงดังมาก โอเค นะครับผม ถ้าท่านต้องการย้ายเครื่องนะครับ ให้ ท่านพิมพ์ทับ re hwid นะครับ reset hwid แบบนี้ มันจะ cooldown 1วันนะครับ ท่านสามารถเอาสคริปต์เนี่ยไปรันเครื่องอื่นได้ หรือว่าท่านเปลี่ยนตัวรันเนี่ยให้ท่านพิมพ์คำสั่งนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองรันให้ดูเลยนะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมรันแล้วนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าตัวสคริปต์ก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ เท่านี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะใช้งานสคริปต์ได้แล้วนั่นเองนะครับ นะครับ ก็สคริปต์ตัวนี้สามารถรันได้ทุกเกมนะครับ ที่มีในห้อง status เลยนะครับ จากเกมไหนก็ได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีซื้อและวิธีใช้งานคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนใช้อะไรอีกก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ อาจจะเป็น Pet X นะครับผมโอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับสอนซื้อนะครับ ก็ขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับ ลิงก์ Discord หรือลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ใต้ description แล้วนะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ